รวมเรื่องราวของดี
ที่นี่เมืองไทย
ๆสิ่งที่มีภาคภูมิใจ
ที่นี่เมืองไทย
ทุกนิยามของคนไทย
ที่นี่เมืองไทย
ประทับใจให้จดจำ
ที่นี่เมืองไทย
PEA สว่างทั่วทิศ สร้างเศรษฐกิจทั่วไทย สนับสนุนโดย PEA Life for Life PEA ใส่ใจทุกชีวิต สวัสดีครับ วันนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จะพาคุณผู้ชมไปกันที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางครับ วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA มาให้ชมกันอีกแล้วละครับ แต่จะเป็นอะไรนั้นตามผมไปที่จังหวัดลำปางกันเลยครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA สนองนโยบายกระทรวงมหาดไทยร้อยใจคนไทยยิ้มได้ ร่วมกับคณะแพทย์นักศึกษาวปอรุ่นที่ 27 มูลนิธิแสงไซกีเหตระกูล โดยนายสมพรใช้บางอย่าง ประธานกรรมการกำกับดูแลกิจการที่ดีและความรับผิดชอบต่อสังคม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นายสวัสดิ์ปุ้ยพันธวงศ์ ประธานนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 27 และคุณประพี ปุ้ยพันธวงศ์ประธานมูลนิธิแสงไซกีเหตระกูล ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ PEA ร่วมกับวปอรุ่นที่ 27 มูลนิธิแสงไซกีเหตระกูล และมีนายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ PEA กล่าวรายงาน สืบเนื่องจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ PEA ได้มีแนวทางการบริหารและพัฒนาองค์กรตามนโยบาย Community Partnership การเติบโตอย่างยั่งยืนร่วมกับชุมชน สังคมและพันธมิตร จึงได้เข้าร่วมโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง เป็นประจำทุกปี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเฉลิมพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 โดยแบ่งรูปแบบการจัดกิจกรรมออกเป็น 2 ชุด คือ หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ชุดเล็กจำนวน 8 ครั้ง และหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ชุดใหญ่จำนวน 4 ครั้ง รวมทั้งสิ้น 12 ครั้งต่อปี เฉลี่ยเดือนละ 1 ครั้ง สำหรับวันนี้การจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ชุดใหญ่ และมีคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง พร้อมด้วยพยาบาล และเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานสถาบันต่างๆจำนวน 400 คน ออกให้บริการตรวจรักษาฟรีแก่ประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ส่วนตอนนี้เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของนายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ PEA กันดีกว่าครับ
ครับPEA เราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2503 นะครับ ถึงปัจจุบันนี้เรามีลูกค้าถึง 18 ล้านรายนะครับ เพราะฉะนั้นเรา PEA ของเราเนี่ยเราอยู่กับประชาชน อยู่กับชุมชน อยู่กับประเทศไทย อยู่กับประชาชนนะครับ เราเห็นว่าโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เป็นโครงการที่ได้ช่วยเหลือประชาชนผู้ที่อยู่ถิ่นห่างไกลนะครับ ด้วยความตระหนักใน ความรับผิดชอบต่อสังคมที่เราอยู่กับสังคมเนี่ยเราจึงเริ่มเข้า กับโครงการนี้ตั้งแต่ปี 2527 เป็นต้นมาครับในส่วนประชาชนเนี่ยเราคาดหวังอย่างยิ่งเลยครับว่าประชาชนได้รับการรักษาพยาบาล จากแพทย์เฉพาะทางนะครับเหมือนกับเรายกโรงพยาบาลชั้นนำในกรุงเทพมาให้บริการถึงชุมชนนะครับซึ่งประชาชนจะเข้าถึงได้ยากลำบากนะครับอันนี้เป็น ความคาดหวังที่เราคิดว่าประชาชนจะได้รับนะครับ ในส่วนขององค์กรส่วนของ PEA เนี่ย เราคาดหวังว่านี่คือสิ่งที่เราแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับเพื่อภาพลักษณ์ขององค์กรด้วยครับ
บรรยากาศวันนี้คนเยอะมากนะคะ ถ้าพูดถึงนี่ขนาดอากาศร้อนร้อนถ้าอากาศเย็นๆคงจะมากกว่านี้นะคะ แต่ว่า ก็เป็นความโชคดีที่ไม่มีฝนตก เพราะจริงๆตอนนี้จะหน้าฝนนะคะ เพราะฉะนั้น ก็เรียกว่าเป็นความโชคดีของประชาชนที่มีหมอมาบริการถึงที่ แล้วก็เป็นความโชคดีของ ผู้ที่ให้การบริการเพราะว่าไม่เจอฝนก็ปลอดภัยจาก กลับไปสุขภาพจะไม่ดีนะคะก็อันนี้ก็เป็นความโชคดีของแต่ละฝ่ายแต่ต่างกันค่ะ
นอกจากเรื่องบริการด้านการไฟฟ้าแล้ว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ PEA ยังคำนึงถึงเรื่องของสุขภาพของประชาชนอีกด้วย นี่แหละครับ สิ่งที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ PEA ได้คืนสิ่งดีๆ สู่สังคม ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องยกย่องและน่าภูมิใจจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วอย่าลืมนะครับ PEA Light for Life ใส่ใจทุกชีวิต สวัสดีครับ
PEA Light for Life.